ฤทธิชัยศิษย์สารวัตรเสือกับเพชรดำเพชรนพเก้าครับเสียบด้วยเข่าซ้ายโอ้โหแล้วล็อกในตีเอาแล้วครับคนละดอกคนละทีกันเลยครับเอาแล้วครับศอกซ้ายของฤทธิชัย โอ้ยเพชรดำสวนด้วยหมัด
เอาท้าดวลชนทะเลาะเอาฟัน จิ้มลำตัวครับ
พยายามจะกดคอของเพชรดำมาตีแต่โอ้เอาแล้วครับเล่นงานบริเวณลำตัวของฤทธิชัยฤทธิชัยพยายามจะเสียบด้วยเข่าซ้ายแล้วเด้งด้วยเข่าเด้งด้วยเข่าซ้ายครับ
จิ้มลำตัวครับเป้าใหญ่ครับโอ้แล้วเติมด้วยศอก แทงด้วยเข่าขวา ดูครับแทงกดมันแม่เจอศอกจิ้มลำตัว เติมด้วยศอกอีกทียืนห่างโอ้โหเตะตัดล่างครับ
โอ้ย โอ้ย
ดึงดึงแล้วคืนด้วยศอกครับเพชรดำ
ดูครับเพชรดำไม่มียอมเลยครับ ยับมา มาพยายามโอ้ยคนละดอกคนละทีเลยครับนี่ครับจังหวะปักศอกของเพชรดำ อ่า ยังไม่ได้เลือดพยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายครับ ฤทธิชัยเพชรดำปักด้วยศอกขวา โอ
หมดยกที่หนึ่งครับ
้ยเดือดจริงๆโยกไปโอ้พยายามจะคืนด้วยแข้งขวาและปักศอกขวาสวนเลยครับแล้วล็อกในฤทธิชัยโอ้เจอเข่าขวาของเพชรดำ เพชรดำแกตีได้ทุกท่าเลยครับ
ครับ ไม่ได้มาง่ายๆครับแต่ต้องสะสมโอ้ยจังหวะสาดด้วยแข้งซ้ายครับฤทธิชัย ฟันด้วยศอกขวาเพชรดำเติมด้วยแข้งซ้าย
โอ้
มาแล้วครับมันแล้วครับ อ้าวตัดล่างไม่ลงครับ
โอ้ย ศอกขวาของเพชรดำเพชรชัยบริเวณลำตัวขยับไปหน้า
โอ้ยรักจริงๆครับแล้วชก
เพชรดำขยับเข้ามาเจอซ้ายแม่ฤทธิชัยต้องหนีแล้วครับ โอ้ยปกติ
เข้าทางรุ่นพี่ครับ
โอ้โดนศอกขวาเข้าไปนี่เพชรดำออกมากันเชียงอาศัยลูกเขาแต่เจอฤทธิชัยตัดคืนแล้วครับหลังจากที่ตัวเองนั้นโดนศอกโอ้ยเน้นที่แข้งซ้าย ฤทธิชัยล็อกในตี
ทีครับจ้องไปที่บาดแผลของทางด้านฤทธิชัย ตัดล่างเสียบซ้าย เจอถอยตั้งรับไม่ได้ครับเข้าทางทางด้าน ตีขวาครับ
โอ้ยเอาละครับวงในพยายามจะงัดศอกขึ้นมาเป็นตัวเชือกเจอศอกซ้ายแล้วศอกแข้งซ้ายครับแม่จังหวะดึงแล้วตัดล่างโอ้ยมาเป็นมาเป็นชุดเลยครับ
เพชรดำซ้ายยาวตีขวาครับฤทธิชัย
พยายามจะคืนด้วยศอกขวาเหมือนกันครับอาวุธ ทีเด็ดของตัวเองนะครับ
ซ้ายของฤทธิชัย โอ้โหเข้าในขวางหน้ายัดหน้าเจอศอกสวน
หลังเลือดชโลมชัยหรือเปล่าครับหรือว่าจะโดน
วันนี้ชัยชนะของปู่ครับแข้งขวาเจอศอกซ้ายเพชรดำคืนด้วยศอกขวาฤทธิชัยเด้งตีเพชรดำพยายามจะโต้ครับ
โอ้วงในนี่แกล็อกเพชรดำเน้นที่แข้งขวาฤทธิชัยเบียดเข้าไปล็อกใน
แข้งขวาครับหน้าเข้าไปฤทธิชัยคล้องแล้วแทง
โอ้ย ฤทธิชัยเบียดเข้าไปโอ้ย
โอ้ยอ้าวเจอกำปั้นครับ อ่าเสียทรงไปเลยครับ
Red Corner!